สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ของผมและก็ ชาว YouTube ที่ติดตามผมนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม มาฟังเสร็จแล้ว อย่าลืมกดแบ่งปันนะครับ การแบ่งปัน เรื่องดีๆให้แก่คนทั่วไป เป็นเรื่องที่ดีมากครับ ยิ่งสมัยนี้นะ ส่งกันก็ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยครับ ผมเองก็ต้องการให้คนติดตามผมมากๆเหมือนกัน ผมก็จะมีคลิปดีๆมาฝาก วันนี้จะมีเรื่องมาฝากเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับ คำสอนของพระพุทธเจ้าครับ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่านะครับ ใจเนี่ยเป็นผู้นำของสรรพสิ่ง ใจเป็นผู้นำทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกทุกอย่างเนี่ยสำเร็จได้ ด้วยใจครับ ดังนั้นคำพูดนะครับ หรือการกระทำ มันก็จะ follow ตามใจ ของที่เรามีอยู่เนี่ยนั่นเอง ดังนั้นไม่ว่าเราจะพูด ดีพูดชั่ว หรือทำดีทำชั่ว ล้วนแต่มาที่เกิดตามมาเนี่ยมันมาแต่ใจ ทั้งนั้นเลยนะครับ ท่านเปรียบอย่างนี้นะครับว่าถ้าเราจะทำความชั่วเนี่ยเหมือนกับเสมือนกับ ลูกล้อเนี่ยมันเดินมันมันเดินตามรอยเท้าโค ท่านนึกถึงเกวียนได้ไหมครับ มันจะตามเท้าโคโคเดิน ไปข้างหน้ารอยเท้าของมันไอ้ล้อเกวียนก็จะตามไปอย่างนี้ ส่วนความดีท่านเปรียบเหมือนกับเงาที่ติดตามตัว พูดอย่างนี้แล้วพอจะเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมไหมครับนี่ฮะไม่ว่ากรรมก็คือสิ่งที่เรากำไว้นะกำเนี่ยกำไว้ ในมือ จะกำอะไรก็ตามแต่ที่เราพูดถึงนามธรรมนามธรรมก็คือใจของเรากำอะไรไว้ what you hold inside ความคิดถ้าเราคิด หรือเรารู้สึก หรือเรามีอารมณ์ไปในทางไม่ดี มันก็จะทำให้เราคำพูดของเรา และการกระทำของเรา มันเหมือนกับเราต้องเดินตาม เท้าโค เรา ถูกอำนาจ ของใจเรานั้นครอบงำเราอยู่ ความดีเหมือนกันถ้าเราทำความดีมันก็เหมือนเหมือนกับเงาติดตามตัวเรา ท่านทั้งหลาย ฟังอย่างนี้แล้ว นึกได้เลยไหมครับว่า ชีวิตเราเนี่ยมีทางเลือก เราสามารถเลือกไปในทางที่ดีได้ มันมีช้อยส์ให้เลือกคือดีกับชั่ว เราจะเปลี่ยนแปลงก็คือเราก็ต้องปรับปรุงตัวเราว่าเอ๊ะเราเคยทำอะไรไม่ดีไว้เราก็เปลี่ยนแปลงมาทางที่ดีได้นะครับ ทุกคนทำได้แน่นอนครับ ช่วงนี้วันนี้เป็นวันที่วันพุธที่ยี่สิบห้า มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบส เราทราบข่าวกันดีนะครับว่า เจ้าโควิดเนี่ย มัน มันไปอาละวาดทั่วโลก นานๆจะเกิดโรคระบาดสักครั้งหนึ่ง นะครับ โลกเนี่ยอยู่ในภาวะที่ไม่สมดุล มันก็จะมีการกวาดล้างอย่างนี้ไม่ทางใดและทางหนึ่ง ในจิตใจของเรามันจะมีชั่วมีดีตลอดเวลาที่มันจะแสดงอำนาจไปตามพลังของ ตัวตัณหาคือความทะเยอทะยานอยาก ดังนั้นนี่เวลาที่เป็นมาเนี่ยเขาเรียกจิตตสังขารมันเกิดการสังขารดังนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของธรรมดาที่เกิดขึ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยมันธรรมดา การที่พระองค์ตรัสอย่างนี้ว่าสอนให้เราเลือกในทางที่ดีและเปรียบเทียบให้เราฟัง เมื่อท่านฟังแล้วท่านก็จะมีสติรู้ว่า จะเลือกทางไหนนะครับ ทุกคนยังมีโอกาสทำความดีต่อไปนะครับ วันนี้ท่านก็จะเห็นแล้วว่าการความตายเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวนิดเดียว ออกไปข้างนอกก็ต้องระวัดระมัดระวังครับมีอะไรปิด ป้องกันได้ก็ทำครับล้างมือบ่อยๆไม่ว่าอะไรต้องรู้สึกจะต้องสำรวมระวัง โควิดทำให้พวกเรามีสติ ในความเป็นมนุษย์ครับ ผมเอง เอส เอ็ม ไอ Academy and Focus My Forum ก็จะสอนให้ท่านเข้าใจถึงความเป็นมนุษย์และปูทางจิตใจของท่าน ให้อยู่ในเส้นทางที่ปลอดภัย ท่านทั้งหลายครับ ชีวิตคนเราเห็นแล้วครับมันไม่ได้ยั่งยืนอะไร แต่สิ่งแน่ๆทำความดีเถอะครับ เลือกทำความดีไว้ก่อน นะครับ เวลาที่ท่านฟังปัญญาท่านก็จะเกิด เวลาท่านฟังแล้วท่านก็พิจารณาให้ดีว่าสิ่งที่พูดมาคอยสังเกตว่า อันนั้นมันดีจริงหรือเปล่าเมื่อท่านรับทราบท่านก็ไปภาวนาคือไปอบรมจิตใจปัญญาก็จะเกิดจากสามทางฟังคิดแล้วก็ไปอบรมที่ตัวเอง ก่อนที่ท่านจะ ต้องชีวิตมันไม่ได้อยู่ยาวไปร้อยปีเพราะงั้นวันนี้เลือกทำความดีนะครับรักษาศีลให้ได้ครับ อบรมจิตใจให้ได้นะครับและสำคัญครับศึกษาหลักพุทธศาสนา คือให้รู้อริยสัจสี่และ ดำเนินตามมรรคแปดครับทุกคนปลอดภัยแน่นอนครับผมสุขเกษมจาก เอส เอ็ม ไอ Academy and Focus My Forum ครับ อย่าลืมครับกดติดตามกดแชร์แบ่งปันนะครับให้คนติดตามเยอะๆนำคลิปดีๆไปแบ่งปันให้คนอื่นเขารับไม่รับแบ่งไปเถอะครับไม่ต้องกลัวครับเพราะโอกาสทำความดีมันมีแล้วก็คือเอาสิ่งดีๆไปบอกต่อๆกันนะครับ ขอทุกท่านทำดีกันนะครับสวัสดีครับ